นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของครูอภินันท์วันนี้นำเอาหนังสือ New Say Hello 3 นะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book สำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะครับผม หน้า 56 วันนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้า 56 ที่จะเรียนวันนี้นะครับคำสั่งบอกว่า listen, sing and act out. Listen แปลว่าฟัง sing แปลว่าร้องเพลง and act out act out แปลว่าให้เฟ้นสิ่งที่เราจะกระทำออกมา นั่นก็คือแปลว่าเต้นรำนั่นเองนะครับ Elephant Song ก็คือเพลงช้างนะครับ Tune ทำนองเพลงก็คือเพลงช้างของไทยนั่นเองนะครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับนะ แต่ว่าร้องเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ร้องอย่างนั้นนะครับ คุณครูก็ไม่ได้เอาคลิปทำนองเพลงมาให้ฟังนะครับ แต่ไม่เป็นไร คุณครูก็จะแปลให้ฟังนะครับ Elephant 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 ก็คือช้างช้างช้างนะครับ An elephant is big ไม่ใช่แปลว่าน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับนะ แต่แปลว่าช้างตัวใหญ่นะครับ ช้าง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 ตัวใหญ่ It has a long long nose. It มัน has มี a long ยาวนะครับ long nose ก็คือจมูกยาว จมูกยาวในที่นี้ก็คืองวงนั่นเอง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบานะครับเนี่ย An elephant is big เนี่ยช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวงนะครับ It has a long long nose ก็คือจมูกยาวๆเรียกว่างวงนะครับงวงยาวนั่นเอง It has big ears นะครับ มันมีใบหูที่ใหญ่ and small eyes และตาที่เล็กนะครับ It has big ears and small eyes มันมีใบหูใหญ่และตาเล็ก It has a long long tail แล้วก็มันมีหางยาวนะครับผม นักเรียนร้องเป็นภาษาไทยได้ไหมครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวนี่นะครับ แต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะ นักเรียนลองดูคำศัพท์อีกครั้งนะครับนะ Nose จมูกในที่นี้ก็คืองวงนั่นเองนะครับ ear ก็ใบหู eye ก็ดวงตา tail นะครับก็คือหางนั่นเองนะครับ นี่คือคำแปลของเพลงช้างนะครับ เป็นว่าหน้าที่ 56 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่หน้า 57 นะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.